วิทยา พุทธ เรียบ เอา ลูกเสือเรียบสนาม ขวาหัน สวนสนามหน้าเดิน
บัวโคก กองลูกเสือกองแรกที่ สวนสนามทำความเคารพประธานในตอนนี้เป็นกองลูกเสือโรงเรียนบ้านสมนผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายอนุภาพหอมเนียม ผู้ถือป้ายเด็กหญิงณภัทรพีใจกว้างผู้ถือธงเด็กชายปิยวัฒน์สารสุขผู้กำกับกองลูกเสือสำรองนางสาวณัฐยาพรกะการดีรองผู้กำกับกองลูกเสือสำรองนายวัชราเมธภาคเพียรลูกเสือสำรองสามสิบห้าคน ตามด้วยกองลูกเสือสามัญ ผู้ถือธงเด็กชายเกียรติธาราการงามสง่า ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางนงเยาว์ปลายแก่นรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนายคมกริบสายซุย จำนวนลูกเสือเข้าร่วมสามสิบเจ็ดคน ตามด้วยกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ผู้ถือธงเด็กชายพงศกรเสาทอง ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นางสาวกรวิภามาลีหวน รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นายภูมินทร์ผมทองด้วง จำนวนลูกเสือห้าสิบเอ็ดคน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนหนองยางธนาคารกรุงเทพสิบผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายสมพงษ์สิมมา ผู้ถือป้ายเด็กหญิงวิไลวรรณกำไรทอง ผู้ถือธง เด็กหญิงอาภาสินีกุลหาสิงห์ผู้กำกับกองลูกเสือสำรองนายปัญญางามเลิศ รองผู้กำกับกองลูกเสือสำรองนางสาวสิริสิรินภาโพทอง จำนวนลูกเสือเข้าร่วมสามสิบห้าคน ตามด้วยกองลูกเสือสามัญ ผู้ถือป้ายเด็กชายภัทรกรสิงห์กุม ผู้ถือธง เด็กชายณัฐพงษ์เรียงรัตน์ ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญ นายเจษฎาดาศรี รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญว่าที่ร้อยตรีรัชภูมิชัยรงศรีจำนวนลูกเสือเข้าร่วมสี่สิบคน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านหนองตา ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายประพันธ์กำเนิดพรหม รองผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนางภูสิตาขุมทอง ผู้ถือป้ายเด็กหญิงบันทิตาเงาทอง ผู้ถือธงเด็กชายกิตติคุณเครือจันทร์ ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญ นายวิทวัฒน์เหมือนใจ รองผู้กำกับลูกเสือสามัญ นายวราวุฒิสุขแสวง จำนวนลูกเสือที่เข้าร่วมสามสิบห้าคน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านธรรมสา ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายปราโมทกระแสเทพผู้ถือป้ายเด็กหญิง ภัสกรโกดหอมผู้ถือธงเด็กชายสุพนัสกะการดีผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางสาวสุคนยานุไทย รองผู้กำกับลูกเสือสามัญนายสุรการสิมมา จำนวนลูกเสือเข้าร่วมสามสิบคน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านหนองไม้ทีผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนางสาวจิรารักษ์บุญอารัน นักเรียนถือป้ายเด็กหญิงสิริอัมภัยธรรมนามผู้ถือธงเด็กชายดุลยวัฒน์หงไทยผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางจุลลักษณ์ครองยุทธรองผู้กำกับลูกเสือสามัญนางสาวสวลักษณ์ก้านอิน จำนวนลูกเสือเข้าร่วมห้าสิบคน ตามด้วยกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ผู้ถือป้ายเด็กชายปริพล ใจเบี้ยผู้ถือธงเด็กชายอนุรักษ์เดชบุญ ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นางกรณิตสัตแสงรองผู้อำนวยรองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นายนิกรปุรินทะจำนวนลูกเสือทั้งสิ้นสามสิบสี่คน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านพิงพวยผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนางกาญจนาพรหมบุตร นักเรียนถือป้ายเด็กหญิงธัญพักษ์กะการดีผู้ถือธงเด็กชายวรินทร์อาสาสิงห์ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางสาวกนกอรหมื่นเจริญ รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนายสุขสันต์นามภักดีจำนวนลูกเสือเข้าร่วมยี่สิบห้าคน ตามด้วยกองลูกเสือ โรงเรียนบ้านจันงามรักษาการผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนางชาลินียืนยง ผู้ถือป้ายเด็กหญิงรัญชิดาสินพิบูลผู้กำกับลูกเสือสามัญนางสาวกนกวรรณอัครำรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางสาวลัดดาวันวงเหินจำนวนลูกเสือเข้าร่วมแปดคน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านหนองแสงรักษาการกองลูกเสือ นางสาวสุกัญญาเอี่ยมสะอาด ผู้ถือป้ายเด็กชายธีรพัฒน์กะการดีผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนายพงศธรตระกูลศักดิ์รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางรัชดากรแก้วการจำนวนลูกเสือเข้าร่วมเก้าคน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนไตรคามสามัคคีผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายอาทิตย์คมตวงผู้ถือป้ายเด็กชาย ผู้ถือป้ายเด็กหญิงรุ่งทิพย์ศรีดีผู้ถือธงเด็กชายพงษ์พัฒน์เอื้อเฟื้อสุขผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนายอำนาจมลิงามรองผู้กำกับกองลูกเสือนายวิศกรสุรสุขจำนวนลูกเสือเข้าร่วมยี่สิบหกคน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านท่าศิลา ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายธัญสิทธิ์ปิติมณีรัตน์รองผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนางสาวหันษาดาศรี ผู้ถือป้ายเด็กหญิงศศิวิมลรุ่งสันเทียผู้ถือธงเด็กหญิง ทิพากร จินดาศรีผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นายพลิตผลสมบัติรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นางสาวธนพรการเกต จำนวนลูกเสือที่เข้าร่วมหกสิบสี่คน ตามด้วยกองลูกเสือโรงเรียนบ้านเมืองแก่ผู้อำนวยการกองลูกเสือนายยุทธนาพินสารผู้ถือป้ายเด็กหญิงกุลธีราดวงเทียนผู้ถือธงเด็กชายจักริดจวงหินกองผู้กำกับลูกเสือสามัญนางวรรณาคูคำรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนายอัครพลนวลจันทร์ ตามด้วยกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านหนองคูน้อย ผู้อำนวยการกองลูกเสือนางสาวเสาวิภาทวีฤทธิ์ผู้ถือป้ายเด็กชายพีรวิทย์สาแก้วผู้ถือธงเด็กชายอนุกูลทองมากผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางสาวเกวรินคำศรีรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางสาวภาวินีสงนวลและนางสาวรุ่งนภาวอดทอง ตามด้วยกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านหนองคูใหญ่ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนางสาวมลวีดอกแก้วผู้ถือป้ายเด็กหญิงพิมชนกอโรคาผู้ถือธงเด็กชายกิติเชษฐ์มาฤษีผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางพัชรินไตรโสมรองผู้กำกับลูกเสือสามัญนางสาวกนิกาเสาทองจำนวนลูกเสือเข้าร่วมยี่สิบห้านาย ตามด้วยกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านบุผาง ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายพงศกรสาลางาม ผู้ถือป้าย เด็กหญิงชนทิชาบัวผันผู้ถือธงเด็กชายชนกิจโมรานอกผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางสาวบุญธริกาเห็นได้ชม รองผู้กำกับลูกเสือสามัญนางสาววิจิตรากำจร จำนวนลูกเสือเข้าร่วมสิบสามนาย และตามมาด้วยกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านทุ่งโก ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายจักริดชิดนอก ผู้ถือป้ายเด็กหญิงพัชริดาเอ็นดู ผู้ถือธงเด็กชายนราศักดิ์สมัครสมานผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางสาวภัทรพรมาลีหวน รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางสาวธัญรัตน์เสาทอง จำนวนลูกเสือเข้าร่วมยี่สิบเจ็ดนาย ตามด้วยกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านนานวล ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายเกียรติณรงค์วันคำผู้ถือป้ายเด็กหญิงกัญญากรเสาทองผู้ถือธงเด็กชายณรงค์ฤทธิ์จันทนาผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนางกุลจิราพรหมบุตรรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนายพลากรตุ้มทองจำนวนลูกเสือเข้าร่วมยี่สิบห้าเอ้ยห้าสิบสองคน ตามด้วยกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านบัวโคก ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายทักษิณวงศ์ฉลาดรองผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนนายธนกรคูคำผู้ถือป้ายเด็กหญิงมิลล่าอเล็กซานเดียเนลผู้ถือธงเด็กชายปาวริศมีลาภผู้กำกับลูกเสือสามัญนายธนกรนามโสมรองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญนายลองฤทธิ์สังสาลีจำนวนลูกเสือเนตรนารีเข้าร่วมยี่สิบหกนาย ตามด้วยกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ผู้ถือป้าย เด็กหญิงปลายน้ำคำงาม ผู้ถือธงเด็กชายคุณาสินพิทักษ์วาปี ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นายพงษ์พิสิทธิ์อินเพ็ง รองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นางสาวรภษากรองทอง จำนวนเนตรนารีที่เข้าร่วม ยี่สิบหกนาย ค่ะสำหรับ